อ่ารถวิลแชร์นะรถวิลแชร์ที่ล้อหน้าลูกปืน มันแตกเนาะซึ่งเป็นปัญหาที่ผมหามานานแล้วว่า จะหาอะไรที่ไหนมาเปลี่ยนนะวันนี้ผมเจอแล้วนะครับเดี๋ยวผมบอกว่าผมเอามาจากไหนเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ไปดูตัวล้อก่อนว่าตรงไหนนะครับที่มันแตกไปดูกัน นี่นะครับจะเป็นบูทที่อยู่ตรงนี้ที่มันแตกออกเนี่ยตัวนี้พังเลยนะครับซึ่ง ตัวเนี้ยเวลามันพังเนี่ยเวลาเข็นนะล้อเนี่ยมันไม่ตรงนะครับ ทีนี้แล้วมันก็จะไปเบียดที่นี่ตรงนี้ที่แกนตรงเนี้ย โครงตรงนี้เป็นรอยหมดเลยนะครับ แล้วเวลาเราเข็นเนี่ยมันจะมีปัญหาคือเข็นแล้วไม่เข็นไม่ค่อยไปนะ นี่ ผมเจอแล้ว ปัญหานะครับเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนบูทกันนะครับผมได้บูทมาแล้ว ใช้ตัวนี้ก็ขันออกนะครับตัวนี้เขาก็ขันออกเนี่ย ขันออกทั้งสองข้างเลยนะ อันนี้ผมถอดออกมาแล้วเนี่ย อันนี้เป็นข้างเดียวนะครับเราถอดถอดออกมาเนี่ยมาดู ตัวบูท ตัวอะไรเนี่ยมันแตกหมดเลยนะครับซึ่งเป็นอะไรที่หาเปลี่ยนยากมากนะครับตัวนี้ มันจะมีสองตัวนะตัวบน ตัวตัวที่ผมถือเนี่ยตัวบนตัวนี้จะเป็นตัวล่างนะครับก็จะต้องถอดออกมาสอง สองข้างเลยแล้วก็มาทำความสะอาดแล้วก็ใส่บูทตัวใหม่เข้าไป บูทตัวใหม่เดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะเป็นยังไง ต้องเช็ดออกให้หมดนะครับ ต้องเช็ดออกให้หมด ต้องมีถุงมือนะในรูตรงนี้ก็เราเราก็ต้องทำความสะอาดด้วยนะเนี่ยทั้งสองข้างเลย นี่ทำความสะอาดให้หมด นี่ นี่นะครับ ต้องสั่งมาสี่ตัวนะ บนล่างนะครับบนล่าง ข้างละสองตัวนี่จะเป็นบูทผมสั่งมาสี่ตัวไปลองกันก่อน สิ่งที่เพื่อนๆต้องเช็คเลยนะเอาบูทมาเนี่ยลองมันจะต้องเข้ากันได้นะเนี่ยลองสวมกันดูกันนะครับ มันจะมีข้างละสองตัวนะเดี๋ยวผมให้ดูว่าแบบไหน นี่ นะครับใส่ไปหนึ่งตัวแล้วก็ข้างบนด้วยอีกหนึ่งตัวใส่แบบนี้ นะครับอ่ะแบบนี้ผมใส่ผิดทางเนี่ยแบบนี้ นะมันจะต้องแบบนี้มันเข้ากันได้นะแต่ผมนี่นะเพื่อน ใส่จระบีเข้าไปแบบนี้เลยนะครับนี่ เผื่อมันใช้งานไปนานๆมันจะได้จระบีมันจะได้ไหลลงมาโดนนะครับ เหล็กจะได้ไม่สีกัน ไปจัดต่อเอาบูทใส่แล้วก็น็อตขันอัดเข้าไปเลยนะครับซึ่งผมไม่เคยเปลี่ยนเหมือนกันนะก็เพิ่งมาเปลี่ยนนะเรามาดูกัน เราเอาน็อตก่อนดูมาน็อตอีกแล้ว เอาใส่เข้าไปแบบนี้เลยแล้วก็ใช้ตัว น็อตอะขันอัดเข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวผมอัดให้ดู เข้าไปเลยเห็นไหมครับว่าเขาค่อยๆเข้าไป นี่ นี่เสร็จแล้วครับสำหรับการเปลี่ยนบูทล้อวิวแชร์นะครับของคุณพ่อคุณแม่นะเรียบร้อยนี่ทีนี้ก็หมุนคล่องได้แล้วนะครับหมุน อ่าจะให้ดูนะนี่ หมุนแล้วหมุนคล่องนะครับไม่ไม่ติดแล้วนะปกติเนี่ยมันจะติดด้านข้างตรงนี้เห็นไหมเป็นเป็นรอยเลยนี่ไม่ติดแล้วนะครับ โอเคแล้วนะครับตอนนี้ก็ซิ่งได้เลย ซิ่งได้เลยนะครับเลี้ยวง่ายนะนี่ ซิ่งปึ๊บเลี้ยวง่ายนะครับซึ่งก่อนอันนี้มันจะเลี้ยวยากมากนะครับอ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไป ก็สำหรับการเปลี่ยนล้อวิวแชร์นะครับล้อหน้าวิวแชร์นี่ก็เสร็จแล้วนะเดี๋ยวสำหรับตัวบูท ลิงก์นะเดี๋ยวผมวางไว้ให้นะครับซึ่งผมก็หายากมากๆเพิ่งหาได้นะครับ ยังไงผมจะวางไว้ให้นะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามามองเห็นว่ามีประโยชน์นะครับฝาก กดแชร์ฝากกดติดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ให้ถึง สามพัน sub ไปด้วยกันนะสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมจนจบคลิปนะขอบคุณมากๆเลยนะครับยังไงฝากติดตามด้วยนะบ๊ายบายเดี๋ยวเอาตัวนี้ รถคันนี้ไปให้แม่ใช้ก่อน ขาซิ่งขาซิ่งซิ่งได้แล้วเลี้ยวง่ายโอเคบ๊ายบายสวัสดี